เสียง เสียงอยู่ไสเสียง ไทยน้องและพี่ ฮีต 12 คอง 14 ประเพณีแต่เขา โบราณเจ้าเพิ่นเล่ามา ไหมไทยหัวใจศิลป์ ลำมาบอกแม่ป้า ย้อนเห็นค่าในความดี ฮีตของเฮาเคยมี ให้ใส่ใจอย่าไล่ล้าง พี่น้องเอ๋ย หันมาฟัง น่ะ ใช่ล่ะ โอ้ย ไอ้จำซีนบ่ได้ พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังเอาไว้ เฮาคนไทยน้องและพี่
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย
เออ หันมาฟังเอาไว้
หันมาฟังเอาไว้
เฮาคนไทยน้องและพี่
เฮาคนไทยน้องและพี่
น้องและพี่ ฮีต 12 คอง 14
ฮีต 12 คอง 14
ประเพณีแต่เขา
ประเพณีแต่เขา
ต้องให้มันสุดเด้ เขาเอิ้นว่าเล่นคำให้มันสุด ประเพณีแต่เขา นี่คือบอกมันสุดเด้ มันต้อง คำต้องเต็ม
แต่เขา
ประเพณีแต่เขา
ประเพณีแต่เขา
อย่าให้มันค้างเด้
ประเพณีแต่เขา
ประเพณีแต่เขา โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โบราณเจ้า
ประเพณีแต่เขา
โอ้
โอ้
เออ มันต้องให้มันเต็ม
ประเพณีแต่เขา โอ้
ประเพณีแต่เขา โอ้ โอ้ โบราณเจ้า เพิ่นเล่ามา มาโต ประเพณีแต่เขา โอ้ สังเกตตัวโอนะ บัดที่ตัวโบราณเนี่ย ตัวมันสิเริ่มเล่น โบราณเขา โอ้ โอ้ เห็นบ่ มันตัวเดียวกัน มันสิตัวเดียวกัน โอ้ กับโอเนี่ย
ครับ
หม่องเนี่ยมันสิตัว เขามาโยนละ มันเริ่มโยนละ ประเพณีแต่เขา โอ้ โบราณเจ้า โอ้ โอ้ เพิ่นเล่ามา หม่องเขาเอิ้นว่า มันเต็ม
ประเพณีแต่เขา ประ
เพณีแต่เขา
ประเพณีแต่เขา แต่เขา โอ้
โบราณเจ้า เพิ่นเล่า
เพิ่นเล่ามา อ๋อ มันสิลง
หม่องนี้ หม่องนี้เฮาเป็นหยังจั่งค่อยเล่นให้มันยืด เพราะว่ามันเป็นการโยนใส่แคน เพราะหม่องอื่นเฮาก็บ่ได้ยืดเนี่ย
เออ หม่องมา
พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังเอาไว้ เฮาคนไทยน้องและพี่ ฮีต 12 คอง 14 ประเพณีแต่เขา โบราณเจ้า เพิ่นเล่ามา นั่นเห็นบ่
แคนขึ้นเดี๋ยวบัดนี้
แคน บัดนี้ปล่อยแคนเวิ้ง ปล่อยแคนให้มันเวิ้งบัดนี้ เปิด เปิด เปิดแคน เปิดแคน
เอาลองเบิ่งด้วย
เอา ใส่ล่ะ เอาแคนนี้ก็ได้กัน แคนนี้ก็ได้ บ่เป็นหยัง
ประเพณีแต่เค้า โบราณเจ้า
โบราณ
โบราณเจ้า
เพิ่นเล่า
มา
ตอนนี้เฮาต้องเล่น เพราะว่ามันสิโยนแล้ว มันโยน
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังเอาไว้ มันต้อง
เอาไว้
พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังเอาไว้ เฮาคนไทยน้องและพี่ ฮีต 12 คอง 14 ประเพณีแต่เค้า โบราณเจ้า เพิ่นเล่ามา มันโยน มันสิโยนช่วงท้าย เพื่อคันเฮาบ่โยนปุ๊บเนี่ย มันสิบ่กอดกับแคนแหม มันสิเป็นกึ่งเดิง
ครับ
แต่ว่าคันเฮาโยนกับมันกอดกับแคนปุ๊บ มันบัดส่งเจ้าซั่นเด้ พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังเอาไว้ เฮาคนไทยน้องและพี่ ฮีต 12 คอง 14 ประเพณีแต่เค้า โบราณเจ้า เพิ่นเล่ามา เป็นหยังต่อไปทีนี้
ไหมไทยหัวใจศิลป์มาหยังมาลำ
ไหมไทยหัวใจศิลป์ ลำมาบอกแม่ป้า ย้อนเห็นค่าในความดี ไหมไทยหัวใจศิลป์ เบียร์พร้อมพงษ์
เบียร์พร้อมพงษ์ลำมาฝากแม่ป้า
เบียร์พร้อมพงษ์ บอกตรงๆ กับแม่ป้า ย้อนเห็นค่าในความดี
เบียร์พร้อมพงษ์ เบียร์พร้อมพงษ์
เบียร์พร้อมพงษ์ เว้าตรงๆ กับแม่ป้า เบียร์พร้อมพงษ์ เว้าตรงๆ กับแม่ป้า ย้อนเห็นค่าในความดี ฮีตของเฮาเคยมีประเพณี ฮีตของเฮาเคยมี ให้ใส่ใจอย่าไหลลาง แม่นบ่
แม่นครับ
อ้ายได้บุญคำ ฮอดเดือน 4 ประเพณีหันมากำ ฟังหมอลำฟังกัณฑ์เทศน์ บุญผะเหวดผู้สร้าง โอเอดทางไว้ ให้แก่ท่าน ฮอดเดือน 5 15 ค่ำ ม่วนกันเบิดสู่บ้าน สงกรานต์ใหญ่ให้จำเอา เป็นปีใหม่ของไทยเฮา แต่โบราณเด้อขานเขา พี่น้องเอ๋ย อย่าพากันมองข้าม จำกันให้ถ้วนที ฮีต 12 คอง 14 ประเพณีแต่เขาโบราณเจ้า ให้จื่อจำ โอ้ โอ้ย ฝากไปเมิดสู่กำ ฮีตเก่าดอกของหลัง ย่อเอามาพอฟัง ต่อเติมเสริมใจไว้ ผู้เขียนกลอนมาให้ ขออภัยหากบ่กลั่น จารย์พรชัยสารบัญ ประพันธ์กลอนป้อนให้เว้า โอ้ย ไหมไทยถ้าเอา ผู้ลำจำเด้แฟน โอ้ย โอ้ย นั่นละนะ อ้ายนี่บ่เหมาะสำหรับลำไอ้ทำนองนี้ เพราะเสียงอ้ายมันเสียงน้อย
แม่น
ถ้าคนเสียงใหญ่ๆ นี่ อุ้ย มันโตนี่มันได้อยู่
จั่งพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์
เออ ยังโตนี่มันได้อยู่
เบียร์พร้อมพงษ์ ลำมาบอกแม่ป้า ย้อนเห็นค่าในความดี
แม่น ฮีตของเฮา ฮีตของเฮาเคยมี
ฮีตของเฮาเคยมี ให้ใส่ใจอย่าไล่ละอ่าง พากันเอา
พากันเอาใจสร้าง
พากันเอาใจ พากันเอา
พากันเอาใจสร้าง
ใจสร้าง
ประเพณีอย่าถิ่มปล่อย ซุมหมู่เด็กเล็กน้อย ให้เฮียน
ให้เฮียนฮู้
ดอกคู่กัน
ให้เฮียนฮู้ดอกคู่กัน
โอ้ โอ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง บุญเข้ากำนั้นเด้อเจ้า หม่องนี้หม่องเล่นนั่น หนึ่ง บุญเข้ากำ บุญเข้ากำนั้นเด้อเจ้า พระสงฆ์เฮาได้ล้างบาป
บาป
แนวเคยเป็นบ่วงฮ้าย คือเดือนอ้าย ให้ถือเอา โอ้ โอ้ย